คน8 ศอกนี่ตรงนี้ นี่
นี่ครับ เอาละ
เลขคู่หน้าคู่หลัง
เนี่ยคือชอบเอาว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องรัชนี ชาแนลนะครับ โอ้โหครับเราเพิ่งเคยเห็น เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่นะครับเนาะเกิดมา46ปี ครั้งแรกครับที่ว่า เมรุเผาศพ ที่ไม่ได้อยู่ในวัดนะ วันนี้เราผ่านมาทาง บ้าน ที่ว่ามีจอมปลวกให้โชคนะครับผ่านมาเจอพอดีครับ แถวนี้จะบ้านอะไรเดี๋ยวมีคุณพี่นั่งอยู่ตรงศาลานะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เนาะแต่ว่าที่แปลกก็คือว่า เมนนะเมนเผาศพ ตั้งอยู่แบบไม่มีวัดนะครับไม่ได้อยู่ในวัดนะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณพี่เขาได้หนึ่งว่า ตั้งแบบนี้แล้วเขาใช้งานอยู่ไหมหรือว่าเป็นของเก่า หรือว่าเป็นของโบราณมาจากไหนนะ โอ้โหตกใจหมดเลยครับ คิดว่า น่าจะไม่ใช้งานหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันไปถามภาษณ์คุณพี่เขาก่อนอ่ะสวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวครับเมื่อสักครู่เราก็ สอบถาม กับคุณ จะเรียกคุณพี่ดีไหมอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
ครับ 55ครับ
55นะเอาเรียกพี่เดี๋ยวกันเนาะ
ครับ
เราเป็นพี่เราไม่กี่ปีก็คือว่า สอบถามคร่าวๆแล้วเล่าให้ฟังอีกครั้งครับทำไมเมรุหลังนี้ถึงไม่ได้ตั้งในวัดครับเพราะอะไร
บ้านนี้ไม่มีวัดครับบ้านเล็ก บ้านหมู่บ้านเป็นเล็กครับไม่กี่หลังคา
ไม่กี่หลังคานี้ถือว่ากี่หลังคาครับ
ถึง50ครับ
50หลังคาเรือน
ครับ
ตั้งหมู่บ้านได้นะ
ครับ
ตั้งหมู่บ้านได้
ครับ
ทำไมถึงตั้งวัดไม่ได้
มันไม่มีที่สาธารณะเยอะครับไม่มีที่ สำหรับวัดนะครับ
บ้านอะไรครับนี่
บ้านยาปลอกครับ
บ้าน
ยาปลอก
ย่าปอก
ยาปลอก ครับ
ย่าปอก
ครับ
จะเลยไปก็จะเป็นเหมต่ำบ่
บ้านมะค่า
บ้านมะค่าบ้านเห
ถ้าตรงไปแล้วก็บ้านเข็มต่ำไม่สูง
โอ้ที่ผมผ่านมาคือผมไป
ครับ
ทำข่าวจอมปลวกมา
ครับ
แวะมามองเข้ามาปุ๊บมองเห็นทันทีเลยว่าเอ๊ะทำไมผมคิดว่าเขาใช้งานอยู่ไหมครับ
ครับ
ใช้งานอยู่ไหมเมนเนี่ย
ครับใช่ครับ
ได้เผาทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้
บางคนก็ไปเผาบ้านบิงครับ บ้านข้างหน้า
บ้านบิงบ้านข้างหน้า
บ้านข้างหน้า
บ้านนี่มันเลย
2 กิโล2กิโล
ถนนใหญ่มาไม่กี่โลนี่
2 กิโลครับ
เลยจากถนนมิตรภาพมา2 กิโลเอง
2 กิโลเมตร
คือที่ส่วนมากจะเป็นที่ของ ที่มีโฉนด
ครับ
จะไม่มีที่สาธารณะ
ครับ
มีตรงนี้ตรงเดียวที่เป็น ที่สาธารณประโยชน์
ครับ กับ
ตั้ง
บ่อครับกับหนองกับคลอง
ต้องถม
กับดินกับอ่างน้ำที่ใช้ในบ้านนะครับของที่สาธารณะ
คุณพี่ เกิดบ้านนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห แล้วล่าสุดนี้เผาไปเมื่อไหร่ศพสุดท้ายเนี่ย
เดือนมีนาครับ
มีนาเรานี่เอง
ครับ
เพิ่งเผาไปเดือนมีนานี่เอง
ครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ครับ ครับ
โอ้โหเนาะแล้วพี่ นอนพักผ่อนตรงนี้เลยคนเดียว มีอาถรรพ์อะไรบ้างไหม
<laughs> ไม่สบาย
ไม่สบาย
รับยากินทุกเดือน
เป็นอะไร
เขาบอกเป็นโรคจิตเภทเขาพาไปจิตเวช
เป็นโรคจิต ร้องเพลงเพราะไหม เอาร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง อ๋อแต่ว่า กินยาแล้วใช่ไหมนี่
กินแล้วครับ
กินแล้วเป็นอะไรจิตเวชเกี่ยวกับอะไร
เพราะว่าจิตเภท เขาพาไปไม่เป็นอะไรเลยเขาพาไปเลยไปเป็นลุกไม่ขึ้นตอนนั้นลุกไม่ขึ้น
จิตเวช
จิตเภทเขาพาไปจิตเวช
เพศคือ
จิตเวชโคราชเรานี่แหละ
แล้วก็เลยเป็น ที่มาของเมรุกลาง โอ้โหกลางบ้านเลยนะ
ครับ
กลางบ้านแต่โดยที่ไม่มี วัด มีที่อื่นอีกไหมพี่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะผม
ครับ
ไปถ่ายมาทั่วประเทศไทยก็มีครั้งนี้นี่ก็จะมีแต่เชิงตะกอนนะ
ครับ
ถ้าไม่มีวัดก็เป็นเชิงตะกอนเลยแต่นี่มีเมรุนะครับ
ครับทางนู้นเขามีสำนักสงฆ์ทางบ้านขามบ้านยางพูน
ห่างไหมห่างจากนี้ไหม
ไปนี่ก็ตาม ถนนเหมืองไปถึงทางถนนลาดยางแล้วก็เลี้ยวขวา ฝั่งเหมืองมันมีทางไปอยู่ตรงนี้
ครับ
ข้างหน้าเหมืองคลองส่งน้ำ
เอ๊ะเป็นจิตเวชยังไงเป็นโรคจิตยังไงทำไมคุยกับผมรู้เรื่องเนี่ย
จิตเภทเขาเรียกว่าจิตเภท
จิตเภทคือ
ก็ไม่รู้เขาเรียกจิตเภท
ไม่ได้จิตเวช <laughs> คน เอ้าไม่เป็นไรถือว่าพี่เขาก็โอเคให้ความร่วมมือกับเราที่เราสัมภาษณ์พี่เขาก็ รู้ทุกใครเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่ศิลวัฒน์เต็นทองหลางครับ
ผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าก็ผู้ใหญ่บ้านก็คงจะทำตามหน้าที่นะก็คงจะหาพื้นที่สร้างวัดไม่ได้
ครับ ครับ
เอ้านะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับผ่านมาทางหรือยังไงก็สอบถามแล้วเข้ามาก็ได้เลยครับเด้อ หมู่บ้านทั้ง50หลัง
ครับ
ไม่มีแม้แต่สำนักสงฆ์
ครับ
ไม่มีแต่เมรุเผาผีที่จะตั้ง
ครับ
ไม่มีที่แม้แต่จะนี่ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นสวดอภิธรรม
ครับ
นะใครที่ อยู่บริเวณนี้ก็ตั้งศพอภิธรรมสวดอภิธรรมอยู่บ้าน
ครับ
ถึงเวลาก็ เอาศพมาเผาตรงนี้
ครับ
ใช้งานได้ปกติ
ครับใช้งานได้
มีมานานหรือยัง
นานแล้วครับ20 30 ปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่ตั้งหมู่บ้าน
ครับไม่หมู่บ้านนี้เป็นพันปีเป็นเกือบพันปีแล้ว
หมู่บ้านนี้มาก่อน
ครับมีไม่กี่หลังคาตอนแรก2-3 หลังคา เรือนน่ะสมัยสองหลังคาเรือน
แล้วก็เพิ่งตั้งได้20 กว่าปีนี้เอง
30 กว่าปี
นอนอยู่เนี่ย เคยฝันเห็นใครบ้างไหมคนที่เสียชีวิตมาเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยฝันเห็นใครเลย
ไม่เคย
ใครมาเผาตรงนี้เราก็นอนตรงนี้เฝ้าตรงนี้ตลอด
ครับ
ไม่รู้ว่าเฝ้าไม่เฝ้าแต่พี่เขาก็นอนอยู่นี่ตลอด
ครับ
โดยที่ไม่ได้กลัวอะไร
ครับ
เพราะเราไม่ได้มาทำพิษทำภัย
ครับ
ไม่มีพิษมีภัยให้เขา
ครับ
นะ20 กว่าปี นะครับ20 กว่าปีไม่มีวัด
ครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับนี่พี่จริงๆผมเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นผมเกิดมา46
ครับ
ปีผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละที่ว่ามีเมรุ ตั้งโดยที่ไม่มีวัด
ครับ
เป็นอะไรที่แปลกนะเป็นสิ่งที่แปลกอยู่กลาง หมู่บ้านหรือเปล่านี่อยู่ท้ายหมู่บ้าน
ไม่อยู่กลางบ้านมันอยู่นอกข้างนอกหมู่บ้าน
นอกหมู่บ้าน
บ้านฝั่งนี้มีไม่กี่หลังฝั่งนั้นมันมีข้างในนู่น
ต้อง50 หลังนะ
ข้างซ้ายน่ะ ข้างหลังเนี่ย
ก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่าพื้นที่ ไม่มีพื้นที่สาธารณะไม่มีในการสร้างวัด
ไม่มี ครับครับ
ก็เป็นที่ไปที่มา
ครับ
พี่เดินมาทางนี้หน่อยได้ไหม
ครับ
เดินไปกับผมหน่อยนะพี่
ครับ
เพราะผมเดินคนเดียวผมอาจจะกลัวๆหน่อย <laughs> เป็นเมรุที่ นะ ตั้งโดยที่ไม่มีวัด ก็เพิ่งเคยเห็นนี่ครับแล้วก็ใช้งานนะล่าสุดก็คือเดือนมิถุนา ล่าสุดคือเดือนมิถุนานะครับใช้งานอยู่นะครับนี่ ใช้งานอยู่นะครับ
ครับ
ใช้งานได้ดีด้วย
ครับ สร้างหมด70,000ละมั้ง
70,000
เขาว่า70,000เนี่ย เขาเรียกเขาช่างเขาเรียกเขา70,000
เราโทษเลยครับไม่ได้มาลบหลู่รบกวนนะครับเด้อ ท่านใดที่มาเผาตรงนี้เราก็แค่มา ให้รู้ว่าที่ท่านได้มาเผาตรงนี้คือไม่มีวัด พี่ชอบเลขไหม
<laughs> ชอบ
ชอบเรื่องตัวเลขไหม
เรื่องชอบเหมือนกันเลย
ชอบตัวเลขไหม
นะ
งวดนี้ชอบอะไร มายืนตรงนี้หน่อยยืนข้างหน้าหน่อยดิ ยืนข้างหน้าหน่อย เอา ก็คือ เมียนี้สร้างมา20 ปี
ครับ
จำได้ดีนะกินยาแล้วใช่ไหม
20 กว่าปีแล้ว
กินยาแล้วใช่ไหม
โอ้ยหลายปีแล้ว
เนี่ย
50 ปีถึงแล้วมั้ง
เนี่ย
ครับ
โอ้
ตายมาหลายรุ่นแล้ว
จำได้ไหมกี่ศพ100 ศพ
<laughs>
20 ปีนี้ก็เนาะ
ครับครับ
ก็มา300 ศพได้นะตีไป
ครับ ครับ
เดือนละคนนะเฉลี่ยเดือนละคนเฉพาะในหมู่บ้านเรา50 หลังใช่ไหม
ครับ
เฉพาะในหมู่บ้าน50 หลังบ้านไม่ใหญ่บ้าน50 หลังนี้ก็ประมาณ ก็ใช้งานได้ตลอด
ครับ
อ่ะขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะก็ถือว่าผ่านมาแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่า ผม เดี๋ยวได้อ่ะ ขอที่ว่าจำใครได้ที่เผาตรงนี้
ครับ ปานีชอบสวน
จำคนที่ เผาจุดนี้ได้เนาะ ไม่มีประสบการณ์ขนหัวลุกเลยบ่
ครับ
เคยมานอนกลางค่ำกลางคืนไหม
ไม่เคยมาหรอกมาจากโรงพยาบาล
<laughs> แสดงว่ากลัวเหมือนกันใช่ไหม
เพราะเขามานอน เฝ้าข้าวเขามาอยู่ ตอนข้าวจะเอาข้าวขึ้นยุ้งอ่ะ
มีไหมมีใครเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกมึงไหมกับสำหรับเมรุหลังนี้
ไม่มี
ไม่มีเลย
แต่ก่อนเขามาขุดคนแปดศอกนี่ตรงนี้
นี่
นี่ เสาเจ็ดเสาไฟ
คนแปดศอก
ข้างนี้มันคนแปดศอกกระดูก เต็มไปหมดเลยเขามาขุดไอ้เม็ดไอ้เขาเรียกเม็ดพญาสายชัน สุพรรณมาขุด
เม็ดพญาสายชันเนี่ยดิ
เม็ดพญาสายชันที่เป็นรูมันเป็นดำขาวอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ดำไอ้เม็ดขนาดนี้
อืม
แล้วก็มีรูร้อยรู
อืม
มีรู
มีรูเองเลยครับ
ร้อย มีรูร้อย
มีรูร้อยโดยเฉพาะ
มีรูร้อย เขาไปเลี่ยมทองสวยสิ
สายชัน ครับ
พวกสุพรรณอำเภออะไรไม่จำไม่ได้ตอนนั้น
โอ
ลืมมาหลายปี้แล้ว กระดูกคนแปดศอกเต็มไปหมด
แสดงว่าจุดนี้ก็มีอาถรรพ์เหมือนกัน
ติดยังไงขนาดนี้
ติดแล้วครับพี่
ติดแล้วเนาะ นี่ตังเหรียญบาทเลยเงินปากผี
โอ้นี่ปากผีเลยครับนี่เอาละนี่ครับ
เงินปากผี <laughs>
เอาละ
เอาไปคอหวย
เรามีคำหวยได้เลย แสดงว่า เมนนี้จะให้โชคเรา
ครับ
โดยเหรียญนี้นะครับเรามองมาที่แรกไม่เห็นนะเอาคุณพี่ลองมองหาเลขให้ผมหน่อย
ครับ <laughs>
มาแล้วนะครับ
มันต้อง
ต้องอะไร ลองมองดูก่อนเอา
พ อสอไหนไม่รู้
อันนั้นแหละมองน้อยให้มองให้หน่อย
<laughs>
โอ้ยนะครับ ขนหัวลุกเลยครับ
พศไหนไม่รู้เหรียญห้าเหรียญห้ารู้เลยเหรียญห้าเหรียญห้า
เมื่อสักครู่นะครับเหรียญ 5ใช่ไหม เหรียญ5เงินปากผีด้วยนะครับนี่
นั่นแบบนี้
นะครับ
เอาไปเอาทรายเอาทรายลูบ
รูป
แล้วมันก็จะออก ไอ้ตะไคร่น้ำมันจะออก
ไม่แน่ ไม่แน่ เป็นอะไรที่โดนบันดาลให้เราจอด ปกติตรงนี้เราผ่านมา3รอบ ไม่เห็นนะผ่านมารอบนี้ผมเห็นว่า
ครับ ครับ
ไม่รู้เลยอะไรดลบอกให้ผมมองมาทางนี้
ครับ
เห็นพอดีเลยแล้วก็คุณพี่ ซึ่ง เขาเรียกว่าจิตเภท
ครับ
นะนั่งเราก็เลยมาสัมภาษณ์แล้วก็มาเห็นเหรียญนี้ ตรงนี้เลยครับ ก่อนที่ เราจุดธูปเสร็จ เหรียญเงินปากผีนะเราได้เงินปากผีไปแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้อาจจะเป็น ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาเผาตรงนี้ รู้ชื่อก็ดี
ครับ
ไม่รู้ชื่อก็ดี
ครับ
เราไม่ได้มาลบหลู่รบกวน เรามาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่าจุดนี้คือจุดอะไร ทำไมเราถึงต้องมาจุดนี้นะ
ครับ
สัมภาษณ์นะครับก็เลยได้มาเหรียญเป็นเหรียญห้า เหรียญห้า ไม่โบราณแต่ว่าเป็นเหรียญปากผี
ครับ
เอาแล้วนะครับเราจะเก็บไว้ให้ไปให้หมอผีเรา
ครับ
อ่ะนะครับมาลุ้นเลขธูปกันต่อ มองไม่เห็นจริงๆนะครับมองไม่เห็นจริงๆว่าจะข้างในจะเป็นเหรียญสีอะไรจะเป็นพศอะไร
ครับ ครับ ต้องไปเอา ถ่ายรูป
โอ้
ที่รูปออก
โหดูครับหล่นลงมาตรงนี้เลยครับนี่เนาะ
ครับ
หล่นลงมาตรงนี้เลยครับนี่
ครับ
วางตรงนี้นะพี่เนาะ
ครับ
วางตรงนี้เลยครับแล้วก็พี่เขาก็หยิบมาให้เอาไป
ครับ
นะครับไปขอเลขของหวยได้เอาละครับเราได้เหรียญสำคัญมาแล้ว
ครับ
คุณพี่ชอบซื้อเลข พี่ชอบเลขอะไร
<laughs> เลขคู่
เลขคู่
เลขคู่ที่มันเป็นคู่คู่แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
คู่
เลขคู่หน้าคู่หลัง
เลขคือชอบเอาว่ามาเลขไหนที่ชอบ
เลขเจ็ด
7
เลขเจ็ดกับเลขเก้า
7 9 7 7 9 9
อย่าเลขเก้าเก้า
เอาประมาณนี้
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดห้า
คุณพี่จะว่ายังไงเลยคุณพี่ขอให้ผมก่อนยกขึ้นหัวแล้วบอกว่าน้องนุ่งมันจะเอาไปทำ บูชาทำหวยเด้ออย่างงี้
ลองเราทำบูชาชุมหวย
อย่าห่วงเด้ออย่างงี้เด้อ
อย่าหวงเด้อ
เอานะครับเราได้รับอนุญาตจาก เจ้าของพื้นที่แล้วนะครับ
ครับ
สาธุด้วยครับเด้อผมไม่ได้มาลบหลู่รบกวนปู่ย่าตายายทุกท่านที่อยู่ณจุดนี้ ทุกสิ่งที่ทำไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำถูกหรือไม่ถูกนะเราก็ผ่านมาแล้วไม่มีธูปมีเทียนมากราบไหว้บูชาไม่กราบขอขมาท่าน
ครับ ครับ
ทุกท่านที่เห็น อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีก็ได้ให้ผมเห็นเหรียญนี้นะครับ ก็ขอบคุณปู่ย่าตายายทุกท่านที่ ได้มา เผาตรงนี้นะครับ ก็ให้เหรียญนี้เป็นเหรียญนำโชคให้กับ FC ทุกท่าน
ครับ
ผมจะเก็บไว้อย่างดีนะครับเด้อสาธุ
ครับ ครับ
ส่วนเลขธูป กำลังขึ้นมาเลยครับเด้อ
เลขหนึ่งมา
หนึ่งบ่
หนึ่ง
ตกใจเลยครับพี่เขาเห็นเหรียญเน่านี่เหรียญปากผีนี่เหรียญปากผีจริงๆนะครับไม่ว่าอะไรเนาะพี่เนาะ
ครับ
เหรียญปากผีจริงๆนะครับ
ครับ
นี่ครับเผาจากนี้จริงๆแล้วก็มีเหรียญเดียวด้วยนะ
ครับ
ลองส่องดูไม่มีอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ เนี่ยเหรียญเดียวนี่แหละครับ ฐานอะไร
ศาลตะปูเลยมา
ฐานตะปูมันบ่
มันต้องนั่น เขาไปตามเขาไปขอที่นั่นตรงนี้ เอาน้ำเอาบุหรี่เอา
ตรง นี้ไม่มีใครเคยมาขอ ไม่เคยมาใครมีใครมากราบไหว้
ไม่มีมา ไปกราบไหว้ตรงนั้น
เพราะว่ามันเป็นเมนเนาะ
เนี่ยบ้านเสาเขาจะเอาหนังมาแก้บนอีกอะเขาจะเอาหนังมาแก้บนอีก
ไม่มี ก็ไหน
ศาลตะปู มาทุกปีปีละครั้ง หนังจอเล็กๆกันน่ะ
หนัง
หนังไหว้ศาลแต่มันก็เป็นหนังฝรั่งหนังอะไรนี่แหละ
เขาถูกบ่อยบ่
เขาแก้บนอะไรไม่รู้เขา
แก้บนทุกปี
แก้บนทุกปี
วันไหน
วันที่10วันเสาร์หน้านี่จะมาอีก เพลงโคราชด้วย
เพลงโคราชด้วย
เพลงโคราชแล้วก็หนัง
วันเสาร์ไหน
เสาร์ที่17
เสาร์ที่17เอ้า
เสาร์ที่7
เดี๋ยวเรามากลางวันบ่
กลางวันเพลงโคราชกลางคืนหนัง
เดี๋ยวมา
มา
ใกล้ๆนี่เองเนาะ
ใกล้ๆเอง
17จริงๆนะพี่นะ
17
เอา
เขาบอก
เขาบอกมาใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวผมไปถามก็ได้งั้น
บ้านตรงบ้านนู้นบอก บ้านตรงนั้นแหละบ้านตรงศาลนั่นแหละ สี่ครั้งวันที่17นี่
17ทุกปีปี4 ปีแล้ว
4 ปี
4 ปีติดแล้วเนี่ย
4 ปีติด
ปีนี้คือปีที่5โอ้แสดงว่าแก้บนแสดงว่าก็ถูกตลอดเนาะ ได้โชคได้ลาภกับศาลเจ้าปู่ตลอด
ได้โชคได้ลาภ
วันที่17เดือนสิงหานี้เนาะ
ครับ
เอาละเดี๋ยวเรามาเลขทูปเราเดี๋ยวรอ คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเทพครับ
พี่เทพ
ครับ
นะพี่เทพกำลังรูปเลขให้เราด้วยเผื่อจะมีเลขขึ้น ตอนนี้มาแล้ว10นะครับ เรามากระทันหันเนาะเราไม่ได้มีขันครู เราไม่ได้มี ขันห้ามาขอเข้ามาเด้อ
ครับ
ปู่ย่าตายายทุกท่านซึ่งร่วมรับไปกระจุดนี่ ดูชื่อก็ดีไม่รู้ชื่อเลยแหละก็ว่าได้ก็คือคนบ้านอื่นมาเลยครับหรือผ่านมา
ครับ
พอดีเห็นก็คือมันแปลกตรงที่ว่า ไม่มีวัดแต่ว่ามีเมนได้เนาะ
ครับ
ก็เลยแวะมาแล้วก็มาเจอคุณพี่เทพนะครับ
ครับ
ซึ่ง ก็ กินยาตลอดก็คือเป็นโรค จิตเวชนะ
จิตเพศ
จิตเภทจิตเวชนะเนาะแต่คุณพี่เขาก็คุยกับเรารู้เรื่องนะก็จุดธูปก็เลยขอเลขก็โชคกับคุณพี่เขาเลขที่ได้มาก็10ส่วนเงินปากผีที่ได้มาเนี่ยบังเอิญ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีจะให้เรานำเลขตัวนี้ ไปขอเลขขอโชคขอลาภกับจุดต่างๆที่เราจะไปขอ
ครับ
นะก็เป็นไปได้
ครับ
เงินปากผีนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเงินอาถรรพ์แต่ว่าถ้า
ครับ
รู้จักใช้รู้จัก
ครับ
ใช้รู้จักวิธีการนำไปทำเลขนะครับก็จะให้โชคให้ลาภได้ดีมากเพราะว่า
ครับ
บางทีบางคนไปรอเอาแต่ในเมนซึ่งเป็นศพของญาติพี่น้อง
ครับ
บางท่านก็ไม่ได้เลยนะ
ครับ
เราก็มาต่างที่ต่างถิ่นแต่ก็มาเจอเหรียญนี้นะเป็นเหรียญ5เดี๋ยวรอคุณพี่
ครับ
เทพ รูปไปเรื่อยเผื่อเลขจะขึ้นเด้อพี่เด้อเอาแค่พศเด้อพี่เด้อ
ครับ
นะพศ
ครับ
อย่าบอกนะ05 <laughs> เอา ว่ากันไป เก่าจริงๆนะนี่ตากแดดตากฝน20 ปี โอ้ มาแล้วเลขตัวสุดท้าย มาพร้อมกับเลข เงินปากผี
ลูกก็ไปเรียน ได้เลิกได้เรียนแล้วมั้งเขาส่งเรียนจบปวสเนี่ย
อืม
คืออยู่ดองกันกับแม่นี่แหละดองกันกับตระกูลตู้กลางเนี่ย นอนแนวมาจากบ้านดอนหวายนอนสนุดเนี่ย
อืม
ตับกลางตู้กลาง บ้านตโนดอยู่ทางโน้นที่หน้าตรง
เป็นไงเห็นไหม เลขที่ได้มา102นะครับเลขทูป102เลขที่ในเหรียญ ปากผี เงินนี้เงินปากผีเนี่ยถ้าเรา คิดดีทำดีเหรียญนี้จะเป็นเหรียญนำโชคให้เรา
ครับ
ถ้าเราคิดชั่วเอาเนี่ยเอาเหรียญแบบว่ามันมีทั้งสองด้านนะครับเหรียญเนี่ย
ครับ
มีดีทั้งลบ ถ้าเราไปทางไสยศาสตร์ที่ทางลบมันก็จะพาเราไปลบ ไปทางลบนะถ้าเราไปทำดีทำอะไรไปขอเลขขอโชคขอลาภกับ ที่ต่างๆก็จะได้โชคได้ลาภก็จะเป็นทางบวก
ครับ
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่เราเห็นเหรียญปากผี โดยที่ไม่ใช่ญาติของเรานะครับ
ครับ
แล้วเราก็มาเจอโดยบังเอิญ หรือจะเป็นนิมิตหมายของหรือจะเป็น ไหนได้เลขอะไร
ไม่เห็น
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นนะครับเด้อ ไม่เห็นก็ไม่ว่านะเอาเลขทูบมาเนาะ
ครับครับ
เอาเลขทูบเลย
ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องไปใส่แว่นดูตรงไหนนะเป็นโอ้นี่ครับเงินปากผีชัดเลยครับ
ครับ มันต้องเอาทรายลูก
ใส่ถูเนาะ
ทรายถูออก ขัดกับดิน
อ่ะขอบคุณพี่เทพมากครับ
ครับ
เจอกันใหม่ในงวดหน้าถ้ามันเข้างวดนี้ผมจะกลับมาใหม่เด้อพี่เด้อ
ครับครับ
เจอกันเด้อครับพี่ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ครับ ครับไม่ได้ไปไหน
อยู่ตอนผมมาถามหาคงจะรู้จักกันหมดเนาะ
ครับรู้จักหมดแล้วบ้านนี้
เอานะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้
ครับ
นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับเหรียญปากผีที่เราได้มาเมื่อวานจาก เมนที่ไม่มีวัดนะครับเมนกลางหมู่บ้านนะครับได้เหรียญ
ในกลางหมู่บ้านไม่มีวัด
ซึ่งว่า ถามจาก อาจารย์เราแล้วนะครับเหรียญปากผีเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะได้ง่ายๆไม่ว่าใครจะเห็นง่ายๆนะครับถ้ามี
มันถ้าจะให้ใครคนนั้นถึงเห็นครับ
ถึงจะได้นะเหรียญในอาจารย์เลขคือ
560
5 2560
60 พ.ศ.
นี่
2560
นี่ครับพศนะครับเนาะ
ครับ
นี่คือพศ
มันตรงกันกับของผมเลยผมก็นี่คือกัน
50บ่
2560เหมือนกัน
เหรียญปากผีที่อ๋อนี่เป็นเหรียญ เป็นราชวังนะ
ครับ
ถ้าเป็นหงส์หรือว่าเป็นสามเซียนนี่เอาไปทำหวยได้นะนี่
ครับผม
นี่ครับเหรียญปากผีเมื่อวานขัดดูแล้วให้อาจารย์ก็ ให้ฝากอาจารย์เก็บไว้นะครับเนาะ
ครับผม
เอาไว้ไปเผื่อเราจะไปหาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับอาจารย์ ก็คือเลขที่ได้มาก็คือ
2560
ชัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับพอได้รู้ว่า เลขพศก็คือ2560อาจจะไม่นิ่งเลย
ถ้าผมเอาดินทรายขัดออกหน่อยไงเห็นคักก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ดินทรายก็ใช้มังดาวไงมังดาวทุบแล้วก็ถูไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ของล้างจานไอ้แข็งๆอ่ะ
มะนาว สันไล
ถูให้มันเห็นตัวหนังสือ
เอาก็คือตกลงก็คือ2560
ครับผม
เอานะครับขอบคุณครับ
ตรงกันกับผมครับของผมก็2560กันครับ
เอา ครับผม
ของผมมันเป็นไอ้เหรียญที่เขาโยนวนศพไอ้ ตอนนี้ขึ้นเมรุนะครับ
เอาไป